ลองจินตนาการดูสิ ถ้าวันหนึ่งคุณเดินผ่านตลาดธรรมดาธรรมดาแล้วสายตากลับไปสะดุดเข้ากับสร้อยคอเส้นเก่าที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นเพราะมันคือสิ่งเดียวกันกับที่คนในครอบครัวของคุณหายไปพร้อมกับมันเมื่อยี่สิบปีก่อนแล้วถ้าคนที่สวมมันอยู่ตรงหน้ากลับคือพี่สาวที่คุณตามหามาตลอดชีวิตคุณจะทำอย่างไร เช้าในตลาดสดกลิ่นผักสดและคาวปลาอบอวนอยู่ในอากาศ เสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าดังระงม ผู้คนเบียดเสียดแสงแดดยามสายส่องลอดหลังคาสังกะสีลงมาเป็นลำ ชายหนุ่มร่างสูงสวมสูทเรียบหรูก้าวเดินไปท่ามกลางผู้คน เขาคือเศรษฐีใหญ่ผู้มีทั้งอำนาจและทรัพย์สินมหาศาล แต่ดวงตาของเขากลับว่างเปล่าเหมือนคนที่ยังคงตามหาอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นสายตาเขาสะดุดเข้ากับเด็กหญิงขายผักตัวเล็กๆใบหน้าเปื้อนเหงื่อผมเผ้ายุ่งเหยิงมือเล็กสั่นเทาเมื่อยกตะกร้าผักขึ้นเสนอขาย เศรษฐีเพียงมองผ่านไปอย่างไม่ใส่ใจ แต่สิ่งที่ทำให้เขาชะงักคือแสงสะท้อนเล็กๆบนคอของเด็กหญิง สร้อยเส้นเก่าคล้องด้วยจี้รูปดาวที่บิ่นไปครึ่งหนึ่ง เศรษฐีหยุดหายใจในเสี้ยววินาที หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอกมือเย็นเฉียบร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึง ภาพในอดีตพุ่งเข้ามาในหัวทันที ค่ำคืนที่ฝนตกหนักมือเล็กของเขาเคยกุมมือพี่สาวแน่น พี่สาวที่หายไปในความมืดพร้อมกับสร้อยคอเส้นนั้น เศรษฐีมองเด็กหญิงตาไม่กระพริบ โลกทั้งใบรอบตัวพลันเงียบลง เสียงตลาดกลิ่นปลาและเสียงผู้คนเหมือนถูกกลืนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาที่เต้นโครมครามและสายตาที่จับจ้องสร้อยคอเส้นนั้นอย่างบ้าคลั่ง ริมฝีปากของเขาสั่นระริกเสียงแผ่วเบาหลุดออกมาแทบไม่เป็นคำ สร้อยคอของพี่สาว เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นดวงตากลมโตมองเศรษฐีอย่างงุนงง แววตานั้นใสซื่อแต่กลับทำให้หัวใจของเศรษฐีสั่นสะเทือน เพราะในแววตานั้นเขามองเห็นเงาของใครบางคนที่เขาตามหามาตลอดยี่สิบปี เศรษฐียืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนานหลายอึดใจ ฝีเท้าเหมือนถูกตรึงกับพื้นแต่หัวใจกลับเร่งรัวอย่างบ้าคลั่ง สายตาของเขาไม่อาจละจากสร้อยคอเส้นนั้นได้เลย มือทั้งสองสั่นระริกเหมือนอยากจะยื่นไปสัมผัสแต่ร่างกายกลับไม่เชื่อฟัง เด็กหญิงกระพริบตาเธอยกมือขึ้นจับสร้อยไว้ตามสัญชาตญาณ เหมือนรับรู้ได้ว่าสายตาของชายแปลกหน้ากำลังจ้องมันอยู่ไม่วาง คุณลุงจะซื้อผักไหมคะเสียงเล็กๆดังขึ้น คำพูดนั้นแทรกเข้าไปในห้วงความทรงจำของเศรษฐี เขาสะดุ้งเล็กน้อยก่อนก้าวเข้ามาใกล้ แต่ยังไม่ทันเอ่ยปากหญิงชราที่นั่งอยู่ข้างๆก็เอื้อมมือมาจับแขนเด็กหญิงเบาๆแววตาของหญิงชรานั้นเต็มไปด้วยความระแวดระวังราวกับหวงแหนสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิต เศรษฐีหันไปมองเธอทันที ภาพในสายตาของเขาพร่าเลือนเล็กน้อยแต่หัวใจกลับเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เพราะแววตานั้นเขาเหมือนเคยเห็นมาก่อนในวัยเด็ก สร้อยเส้นนี้เธอไปได้มาจากไหนน้ำเสียงของเศรษฐีแตกพร่า เด็กหญิงกระพริบตาเธอก้มลงมองสร้อยที่ห้อยอยู่กับอกเล็กๆแม่ให้ขนูใส่มาตั้งแต่จำความได้ หญิงชราสะดุ้งวูบมือที่จับแขนเด็กหญิงแน่นขึ้นเล็กน้อย สายตาเธอวูบไหวก่อนจะรีบก้มหน้าหลบ เศรษฐีจับสังเกตได้ทันที ลมหายใจเขาติดขัดกลืนก็สะอื้นลงคออย่างยากลำบาก ความทรงจำในวัยเด็กผุดขึ้นมาอีกครั้ง คืนฝนกระหน่ำเสียงฟ้าร้องก้องสนั่นมือพี่สาวที่สวมสร้อยเส้นนั้นถูกดึงหายไปในความมืด เสียงร้องไห้ของเขายังคงชัดเจนในหู และวันนี้สร้อยเส้นนั้นกลับมาอยู่ตรงหน้าอีกครั้ง เขาเอื้อมมือไปชี้ที่สร้อยน้ำเสียงสั่นสะท้านสร้อยเส้นนี้มันคือของพี่สาวฉันพี่ที่หายไปเมื่อยี่สิบปีก่อน คำพูดนั้นทำให้เด็กหญิงตาโตเธอหันไปมองหญิงชราด้วยความงุนงง หญิงชรากัดริมฝีปากแน่นน้ำตาเริ่มเอ่อคลอ บรรยากาศรอบตลาดเงียบลงทีละน้อย เสียงผู้คนพลุกพล่านเมื่อครู่เหมือนจางหายเหลือเพียงความอึดอัดที่กดทับอยู่ในอกของทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น สายตาของเศรษฐีเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหมองปะปนกัน เขาก้าวเข้าไปอีกก้าวดวงตาแดงก่ำช่วยบอกผมทีเด็กคนนี้คือใครและทำไมเธอถึงมีสร้อยของพี่สาวผม หญิงชรานั่งนิ่งตัวสั่นเล็กน้อยเหมือนถูกลมหนาวพัดผ่านกลางใจ สายตาของเธอหลบเลี่ยงไม่กล้าสบกับเศรษฐีที่ยืนตรงหน้า เด็กหญิงมองหน้าหญิงชราก่อนจะหันกลับมามองเศรษฐีด้วยความงุนงง แม่จ๋าเขาพูดว่าอะไรนะคะหนูไม่เข้าใจ เสียงใสๆของเด็กหญิงแทงลึกเข้าไปในใจของเศรษฐี เขาแทบอยากจะร้องตะโกนออกมาแต่กลับต้องกัดฟันกดความรู้สึกไว้ หญิงชราหายใจถี่มือเหี่ยวย่นกุมตักแน่นจนเล็บจิกลงไปในเนื้อ เธอเงยหน้าขึ้นทีละน้อยน้ำตาเอ่อคลอดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด สร้อยเส้นนี้มันไม่ควรอยู่ที่นี่เลยน้ำเสียงของหญิงชราสั่นระริก เศรษฐีขยับเข้าไปใกล้กว่าเดิมงั้นเธอก็รู้ใช่ไหมมันเป็นของพี่สาวฉันจริงๆใช่ไหม หญิงชรากัดริมฝีปากแน่นเหมือนพยายามปิดกั้นบางสิ่ง เด็กหญิงมองทั้งคู่ดวงตาเริ่มหวั่นไหวหนูเป็นใครกันแน่หรือคะ บรรยากาศรอบตลาดเริ่มตึงเครียดพ่อค้าแม่ค้าหยุดชะงักหันมามองเหตุการณ์ตรงหน้า ความเงียบกดดันจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นในอก เศรษฐียกมือขึ้นสั่นระริกเขาแทบควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ตอบผมเถอะเสียงนั้นดังก้องไปทั่วตลาดเด็กคนนี้เกี่ยวข้องอะไรกับพี่สาวของผม หญิงชราหลับตาน้ำตาไหลพรากลงข้างแก้ม ริมฝีปากขยับเบาๆราวกับสารภาพบาปที่เก็บซ่อนไว้มานานหลายสิบปี ใช่ฉันรู้ เสียงเธอเบาจนแทบเป็นกระซิบแต่กลับชัดเจนในหัวใจของทุกคนที่ได้ยิน เด็กหญิงเบิกตากว้างดวงตาสั่นไหวแม่จ๋าหมายความว่ายังไงกัน เศรษฐีตัวสั่นสถานมือกำหมัดแน่นน้ำตาคลอเต็มเบ้า หญิงชราเอื้อมมือไปลูบหัวเด็กหญิงเบาๆลูกเอ๋ยฉันไม่เคยบอกความจริงเพราะกลัวจะเสียเจ้าไป เธอสะอื้นเสียงขาดห่วงแต่วันนี้คงหนีความจริงไม่พ้นอีกแล้ว เศรษฐีจ้องมองด้วยดวงตาแดงก่ำทุกส่วนในร่างกายเขาเฝ้ารอคำตอบสุดท้าย ความลับที่ถูกเก็บงำยี่สิบปีกำลังจะถูกเปิดเผยท่ามกลางผู้คนในตลาดเล็กๆแห่งนี้ หญิงชราก้มหน้าลงน้ำตาไหลรินเปื้อนแก้มไม่หยุด ริมฝีปากของเธอสั่นระริกขณะที่เสียงรอบตลาดเงียบกริบลงราวกับทุกคนกำลังรอฟัง เมื่อยี่สิบปีก่อนเธอเอ่ยออกมาอย่างยากลำบาก คืนนั้นฝนตกหนักฉันได้ยินเสียงร้องของเด็กตัวเล็กๆที่พลัดหลงอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้าน มือเหี่ยวย่นกุมอกแน่นเหมือนหัวใจจะบีบตัวจนขาดอากาศหายใจ ฉันเห็นเธอร้องไห้กอดสร้อยคอเส้นนั้นแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เศรษฐีฟังแล้วแทบทรุดลงกับพื้นภาพความทรงจำตรงกับคืนที่เขาสูญเสียพี่สาวไป หญิงชราสะอื้นฮักฉันควรพาเธอกลับบ้านควรตามหาครอบครัวที่แท้จริงแต่ตอนนั้นหัวใจฉันอ่อนแอ เธอกลืนน้ำตาแล้วเอ่ยต่อฉันเพิ่งสูญเสียลูกสาวแท้ๆไปเพราะแค่ฉันทนไม่ได้ที่จะกลับบ้านมือเปล่าฉันทนไม่ได้ที่จะเผชิญกับความว่างเปล่าในอก เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดฉันจึงพาเธอกลับมาเลี้ยงเองเลี้ยงเหมือนลูกแท้ๆและบอกกับเธอมาตลอดว่าเธอคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน เด็กหญิงที่ยืนฟังอยู่สั่นสะท้านน้ำตาไหลพรากไม่หยุด แม่นี่คือความจริงใช่ไหมคะหนูไม่ใช่ลูกแม่จริงๆหญิงชราสะอึกสะอื้นหนักเธอส่ายหน้าแรงๆแล้วกุมมือเด็กหญิงแน่นลูกคือหัวใจของแม่แม่เลี้ยงดูเจ้ามาตลอด แม่รักเจ้าไม่ต่างจากลูกในไส้ เศรษฐียืนนิ่งน้ำตาเอ่อเต็มขอบตา เสียงของเขาสั่นเครืองั้นก็จริงนี่คือพี่สาวของฉัน เขาก้าวเข้ามาใกล้มือสั่นระริกเอื้อมไปหาเด็กหญิงแต่ชะงักเมื่อเห็นน้ำตาของเธอ เด็กหญิงหันมามองเขาดวงตากลมโตเปียกชื้นด้วยหยาดน้ำตาคุณคือน้องชายของฉันจริงๆหรือคะ เศรษฐีพยักหน้าช้าๆน้ำตาไหลอาบแก้มใช่ฉันตามหาพี่มาตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมาไม่มีวันไหนที่ฉันไม่คิดถึง รอบตลาดเงียบสนิทบางคนยกมือขึ้นปิดปากน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว หญิงชราทรุดตัวลงกับพื้นร้องไห้สะอึกสะอื้นฉันผิดเองฉันเห็นแก่ตัวเองฉันขโมยช่วงชีวิตของครอบครัวเจ้าไป เศรษฐีหลับตาแน่นราวกับพยายามกลืนความโกรธและความเจ็บปวดทั้งหมด เด็กหญิงทรุดตัวนั่งลงข้างหญิงชรามือเล็กๆลูบแขนอย่างแผ่วเบา เธอสั่นสะท้านด้วยความสับสนหัวใจเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ด้านหนึ่งคือสายเลือดที่แท้จริงที่เพิ่งได้รู้จักอีกด้านคือแม่เลี้ยงที่เลี้ยงดูมาตลอดชีวิต เศรษฐียืนมองภาพนั้นน้ำตาไหลไม่หยุดแต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่อาจหาคำตอบได้ทันที ในวินาทีนั้นความรู้สึกของทั้งสามคนถูกผูกพันกันด้วยความจริงอันเจ็บปวด และตลาดเล็กๆแห่งนี้ได้กลายเป็นสถานที่ที่ความลับยี่สิบปีถูกเปิดเผยอย่างหมดสิ้น เศรษฐียืนมองสองร่างที่กอดกันร้องไห้อยู่ตรงหน้า หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บอกความโกรธความเสียใจและความคิดถึงที่กดทับมาตลอด ยี่สิบ ปีปะทุขึ้นพร้อมกัน เขาก้าวไปช้าๆคุกเข่าลงตรงหน้าแล้วเอ่ยเสียงสั่น พี่สาวผมไม่เคยหยุดตามหาเลยนะไม่เคยหยุดคิดถึง เด็กหญิงเงยหน้ามองดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตา ความไม่แน่ใจยังสะท้อนในสายตา เธอหันไปมองหญิงชราผู้เป็นคนที่เลี้ยงดูมา มือเล็กๆกำแน่นกับชายเสื้อของแม่เลี้ยงราวกับกลัวว่าจะสูญเสียทุกสิ่งที่เคยมี หญิงชราน้ำตานองหน้า เธอสั่นศีรษะแล้วเอ่ยทั้งเสียงสะอื้น แม่รู้ว่าเจ้าคือพี่สาวของเขาแต่แม่ไม่อาจทิ้งเจ้าได้แม่รักเจ้าเหมือนลูกแท้ๆเสียงสะอื้นสะท้อนก้องไปทั่วตลาดเล็กๆผู้คนที่ยืนมุงดูอยู่ต่างก็เงียบงันไม่มีใครกล้าเอ่ยคำพูดใด เศรษฐีเอื้อมมือออกไปอย่างช้าๆผมไม่ได้จะพรากพี่ไปจากแม่หรอกครับ เสียงของเขาสั่นแต่แฝงด้วยความจริงใจ ผมแค่อยากได้โอกาสโอกาสที่จะได้เรียกพี่ว่าพี่สาวอีกครั้ง เด็กหญิงหันกลับมามองเขาดวงตาสั่นไหว ภาพในความทรงจำผุดขึ้นมาเลือนราง คืนฝนตกหนัก เสียงเด็กชายตัวเล็กๆร้องเรียกชื่อเธอ เธอจำได้เพียงแววตาที่เต็มไปด้วยความหวังก่อนที่เธอจะถูกพาออกมา น้องชายเธอเอ่ยเสียงแผ่ว คำเรียกนั้นทำให้หัวใจเศรษฐีแทบแตกสลาย เขาทรุดลงกอดพี่สาวแน่นน้ำตาไหลพรากไม่หยุด หญิงชรายืนนิ่งน้ำตาไหลริน เธอรับรู้ทันทีว่าตัวเองกำลังจะเสียบางสิ่งไป แต่ในขณะเดียวกันก็รู้ว่าเธอไม่เคยสูญเสียจริงๆเพราะความรักที่เธอมอบให้เด็กหญิงตลอดเวลา ยี่สิบ ปียังคงอยู่ไม่อาจลบเลือน เด็กหญิงกอดทั้งเศรษฐีและหญิงชราแน่น เสียงสะอื้นของทั้งสามดังปะปนกัน กลายเป็นภาพที่ทั้งเศร้าทั้งงดงาม ผู้คนในตลาดบางคนยกมือขึ้นปาดน้ำตา บางคนยกมือไหว้ราวกับได้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรากฏตรงหน้า บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงันที่แฝงด้วยพลังของความรัก แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจทุกคน คำถามยังคงลอยวนอยู่เงียบๆหลังจากนี้ชีวิตของพวกเขาจะเดินต่อไปเช่นไร รุ่งเช้าวันต่อมา ข่าวลือเรื่องเศรษฐีร่ำไห้กลางตลาดเพราะพบพี่สาวที่หายไป ยี่สิบ ปีแพร่กระจายไปทั่วทั้งเมือง ผู้คนพูดถึงด้วยทั้งความสงสัยความซาบซึ้งและความตื่นเต้น คฤหาสน์ใหญ่ของเศรษฐีที่เคยเงียบสงบบัดนี้กลับเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหว คนรับใช้จัดเตรียมห้องใหม่ห้องที่เคยถูกปิดตายตั้งแต่วันที่สาวหายไป เขาสั่งให้เปิดหน้าต่างเปลี่ยนผ้าม่านใหม่จุดไฟสว่างไสวและวางดอกไม้หอมไว้ทั่วห้อง ราวกับต้องการชดเชยเวลาทั้งหมดที่สูญหาย เมื่อพี่สาวก้าวเข้าสู่คฤหาสน์ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ทุกสิ่งดูแปลกตาเกินกว่าจะเชื่อว่าคือบ้านของเธอเอง พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้าเสียงรองเท้าดังก้องไปทั่วโถงใหญ่ แชนเดเลียส่องแสงระยิบระยับเหมือนคริสตัลหลายพันเม็ด ความหรูหราที่อยู่ตรงหน้าทำให้เธอรู้สึกห่างไกลราวกับตัวเองเป็นคนนอก เด็กหญิงขายผักที่เติบโตมากับแผงตลาดยังคงกำชายเสื้อของหญิงชราแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นเธอกลัวว่าพี่สาวที่เพิ่งพบอาจถูกพรากไปสู่อีกโลกหนึ่งโลกที่เธอไม่อาจเอื้อมถึง เศรษฐีเดินเข้ามาใกล้จับมือพี่สาวไว้ ที่นี่คือบ้านของพี่เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พี่เคยจากไปแต่ตอนนี้กลับมาแล้ว ผมอยากให้พี่ใช้ชีวิตอย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรีที่ควรได้รับ พี่สาวเงียบไปนาน เธอหันมองรอบๆเห็นความหรูหราที่แทบจะกลืนเธอหายไปทั้งตัว และเมื่อหันไปเห็นหญิงชรากับเด็กหญิงขายผักที่ยืนอยู่เธอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นความจริงใจที่เลี้ยงดูเธอมาโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน น้ำตาคลอเบ้าเธอเอ่ยเสียงแผ่ว บ้านสำหรับฉันไม่ใช่กำแพงหินอ่อนไม่ใช่แชนเดเลียหรือความมั่งคั่ง เธอหันไปจับมือหญิงชราแน่น บ้านคือหัวใจของคนที่รักและไม่เคยทอดทิ้งฉัน คำพูดนั้นทำให้ทั้งคฤหาสน์เงียบลงราวกับต้องมน เศรษฐีถึงกับตัวสั่นน้ำตาเอ่อในตา เขาเข้าใจทันทีว่าต่อให้เขามีทรัพย์สินมากมายเพียงใดก็ไม่อาจซื้อคืนเวลาที่พี่สาวใช้ชีวิตกับแม่เลี้ยงและเด็กหญิงขายผักคนนั้น เขาก้าวเข้าไปกอดทั้งพี่สาวหญิงชราและเด็กหญิงพร้อมกัน ถ้าอย่างนั้นบ้านของเราก็คือการอยู่ด้วยกัน เสียงของเขาสั่นแต่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ เด็กหญิงที่ยืนอยู่ระหว่างกอดใหญ่ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก เธอรู้แล้วว่าต่อให้โลกภายนอกเต็มไปด้วยความหรูหราและศักดิ์ศรี แต่หัวใจของความเป็นครอบครัวนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องลอดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ของคฤหาสน์ สีทองอบอุ่นปกคลุมทั้งห้องราวกับอ้อมกอดของกาลเวลา พี่สาวนั่งเคียงข้างหญิงชรามือของทั้งสองกุมกันแน่น เด็กหญิงหัวเราะทั้งน้ำตาเมื่อเศรษฐีหยิบผักที่เธอนำมาจากตลาดมาลองชิมด้วยท่าทีซื่อๆ ภาพนั้นทำให้ทุกคนในห้องหัวเราะออกมาอย่างพร้อมเพรียง ความเงียบงันที่เคยกดทับจิตใจตลอด ยี่สิบ ปีค่อยๆคลายหายไป แทนที่ด้วยความรู้สึกใหม่ความอบอุ่นที่ไม่ต้องอาศัยความหรูหราหรือทรัพย์สินใดๆ เศรษฐียกแก้วน้ำขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยประกายแห่งความหวัง ตั้งแต่นี้ไปเราจะไม่ปล่อยให้ใครต้องหายไปจากกันอีก เสียงของเขาหนักแน่นและอบอวลด้วยสัญญาที่มาจากใจ พี่สาวพยักหน้าน้ำตาเอ่อแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข หญิงชรากุมมือเด็กหญิงไว้แน่นราวกับจะบอกว่าครอบครัวที่แท้จริงได้กลับคืนมาแล้ว ดวงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้าทิ้งแสงสีส้มอาบทั่วฟ้า เป็นสัญญาณการสิ้นสุดของการพลัดพรากและเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ เรื่องราว ยี่สิบ ปีแห่งการตามหาปิดฉากลงอย่างงดงาม และในหัวใจของพวกเขาทุกลมหายใจต่อจากนี้ จะเป็นบทพิสูจน์ว่าความรักและสายใยครอบครัวนั้นไม่เคยขาดหายไปจริงๆ